ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีกันด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับพี่ฟ้านะ วันนี้ก็มาอยู่กันในหน้ากาชากันเลยนั่นเองนะคะ จะบอกว่าวันนี้นะคะ เราจะมาสุ่มกาชาย้อนกัน คือพี่อยากจะบอกว่าตอนแรกอะพี่มีผงอยู่ 33 อัน ตอนเนี้ยคือสุ่มมา 22 อันแล้ว คือเจอ VIP ออกแค่อันเดียว คืองงมากว่าทำไม VIP ออกแค่อันเดียว เหมือนจะไปเจอ VIP แต่ว่าบอกว่าไอเทมนี้ยังไม่เปิดขายนะคะ แสดงว่าอีกไม่นานเนี่ยมันต้องมีรีมาย้อนแน่ๆเลย พี่ว่าน่าจะเป็นประมาณเดือนนี้แหละ <laughs> รู้สึกนะคะ โอเค แต่พี่เจอกาชาที่ถูกใจอันหนึ่งนะคะ นี่อันนี้นะคะเป็นของที่เขาร่วมประกวดนะคะ ก็คือเอาน้องมาก่อหัวนั่นเองนะคะ ก็อยากได้มากเลย เดี๋ยวเรามาสุ่มกันก่อนนะคะ ว่าเราหนึ่งแคสก่อนนะคะ ว่าเราจะได้อะไรนะคะ บอกเลยกาชานี้เป็นสุดตัวจ้ะ <laughs> จริงๆอยากได้ครบทั้ง3อันเลยนะ แต่ก็แบบน่าจะได้ยากอยู่อะไรอย่างนี้ มาค่ะ หนึ่ง สอง สาม ขอที่ก่อหัวสักตัวได้ไหม เชอรี่ไม่ตกใจด้วยจ้า <laughs> โห เชอรี่ มาต่อ อันนี้ถือว่าเป็นกาชาที่คุ้มพอสมควรเลยนะ เพราะว่ารู้สึกว่าจะไม่มีของตกแต่ง ได้ตัวอะไรบ้าง ได้น้อง เออ ตัวแรกไป ได้แค่ตัวเดียวเหรอ บ้าบอ ขออีกทีหนึ่งนะคะ ขอกดอีกทีหนึ่ง อยากได้ตัวที่เป็นตัวซาตานเกาะหัว น่ารักดี เฮ้ย เชอรี่ตกใจให้หน่อย ดีมาก ดีมากค่ะน้องเชอรี่ ดีมาก อีได้แล้ว <laughs> ในที่สุดก็ อู้ย ที่บอกอยากได้สอง ได้สองตัวเลยนะ โอเค พอใจสำหรับกาชานี้แล้วนะคะ โอเค เราไป โอ้โห เกือบเหมากาชาเหมือนกัน เราไปกาชาต่อไปค่ะ รู้สึกว่าปี 2010 ปี 16 จะไม่สามารถสุ่มได้เหมือนกันนะ งงมากเลยอะ ตอนนี้ก็เลยเลื่อนมา 17 กับ 18 นะคะ เพราะว่า อ๋อ อันนี้เหรอ อันนี้มีแล้วอะ ไม่เอา มันเป็นกาชาใหม่ที่พี่มีหมดแล้วไง ก็เลยแบบไม่ค่อยอยากได้ แต่ตอนนี้คือเปิดหากาชา VIP อย่างเดียวเลย เพราะว่าเราอยากได้กาชา VIP ไง เฮ้ย เธอ บางทีของเธอทุกอย่างก็ไม่ได้สวยทุกอย่างนะเธอ นี่คือผงจะหมดแล้วอะ คือแบบมี 33 ผงสูง 2016 อะ ออกกาชา VIP แค่อันเดียวเองอะ คือมันน้อยมากเลยอะ อันนี้ 2,000 ไม่เอา มันอยากได้เป็น V มากกว่า คือรู้สึกว่าพักนี้สุ่ม V มาไม่ออกเลยนะ แปลกใจมากเหมือนกันว่าทำไมถึงไม่ออก V ให้ ก็คือเหมือนแบบ อุ๊ย อันนี้ สูตรปัง โอ๊ย อยากได้แค่ผมอะ <laughs> อยากได้แค่ผมอะเธอ ขอผมละกันเนาะ ศูนย์เอาไปโดยค่ะฟรีปัง สุดปังได้ชุดช่างมัน <laughs> จะหมดแล้วนะเนี่ยคือยังไม่เจอกาชา VIP จริงๆนะคืออยากได้กาชา VIP มากอะคือแบบพยายามหาแล้วหาอีกก็ไม่เจอนะคะ เนี่ยเห็นไหมไม่ออกวีเลยอะ งงมาก มันมีไอเทมบางชิ้นที่แบบเปิดมาแล้วก็บอกว่ายังไม่วางขายอะไรเงี้ยก็แบบ กาชาย้อนไม่ใช่เหรอเธออะไรอย่างเงี้ยบ่อย เนี่ยมันเจอแต่แบบอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ ไม่ได้อยากได้ไง คือมันไม่ได้อยากได้แบบอันเมื่อกี้ถ้าเกิดอันเมื่อกี้คือโอเคเราอยากได้แต่อันเนี้ยคือเราไม่อยากได้ไงแล้วคือก็แบบ เฮ้ย ออกกาชา VIP ฉันต้องอันไม่ได้เลย เฮ้ยอันนี้ก็สวยนะจ๊ะ อันนี้สวยอยู่รู้สึกแต่ว่า ไม่พอค่ะของไม่พอสุ่ม นะครับผม เอ้ยเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะคะค้าง อันนี้ของสวยจริงๆจะมีแค่ตา กับ ออร่าซึ่ง ปล่อยมันไปเถอะค่ะ <laughs> เนี่ยจะหมดแล้วอ่ะคือแบบอยากได้จริงๆนะคือแบบไม่ได้กาชาวีเลยคือตั้งใจว่า จะมาสุ่มกาชาวีคือไม่ได้สุ่มจ้ะ คือมันได้สุ่มกาชาวีง่อยๆอันหนึ่งอ่ะแล้วมันก็แบบ ไม่ได้แล้วอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวจะหมดผงแล้วเนี่ยคือแบบหงุดหงิดเลยนะเนี่ย ไหนโน เนี่ยเธอทุกคนดูสิคือแบบ เฮ้ยปีกนอน <laughs> ปีกนอนน่ารักจังแต่แบบก็ไม่ได้อยากได้อะคือเนี่ยคือสุ่มแบบจะหมดแล้วอะเดี๋ยวไปเปิด2015ให้ดูก็ได้คือแบบ มันไม่ได้อะคือกาชาย้อนมันแบบ คือมันหายไปอะ ความรู้สึกเราคือมันหายอะ อันนี้หรออันนี้มันเป็นแค่หมาป่า หูไอหูมันน่ารักนะแต่แบบ เราไม่ได้อยากได้อันนี้อะ ความรู้สึกเราคือเราไม่ได้อยากได้อันเนี้ยคือเราอยากได้กาชา VIP เว้ยอันเนี้ยคืออันสุดท้ายแหละแล้วคือสุ่มกี่รอบกี่รอบออกมาก็ไม่ได้สักทีหนึ่งคือหมดไป33ผงอะก็ไม่ได้ นี่ก็ไม่ได้หมดแล้วนะคะ โหหมดแบบหมดเลยอะ โอเคได้รับชุดมาแล้วนะคะ รู้สึกว่าโอ้มี ไอ้นี่ด้วย นี่เหลือกาชาตู้นะคะที่ยังไม่ได้ กาชา circle ที่ยังไม่ได้เปิดนะคะ แก้เซ็งหน่อยดีกว่าไปสุ่มกาชา VIP เล่นกันดีกว่าสักรอบนึง เพราะว่ารู้สึกว่าหงุดหงิดมาก หงุดหงิดจริงคือแบบเราอยากได้เว้ยแต่มันไม่ให้เรา คือเข้าใจปะเอาเข้าใจอารมณ์คนอยากได้ปะแล้วแบบ มันไม่ได้อะมาเรากดรอบหนึ่งไป นะครับ อ่ะเซบาสเตียนตกใจไหมเนี่ยตกใจหมดเลยนึกว่าไม่ตกใจ ได้อะไรบ้างเอ่ยได้ของอีเวนต์นะคะได้ตามาหนึ่ง ได้ปากอุ้ยทำไมวันนี้ดวงดีจัง ได้ออร่า ได้อันเดิมซ้ำนะคะ โอเคแค่นี้ละพอละแล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นคลิปเปิดตู้นะคะก็ใครที่รออยู่ก็ รอกันก่อนนะคะจะมีเปิดตู้ของขวัญกันเองนะคะ อันนี้อยากจะกดจังอันนี้อยากกดเหมือนกันนะแต่แบบ ของมันดูไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่อุ้ยปากน่ารักอยู่ ผมใช้ได้อยู่เนาะก็ใช้ได้อยู่ละ แต่ก็ไม่ได้อยากได้ขนาดนั้นเนาะ คือมันเป็นกาชาที่แบบ ไม่สวยเลยอะ เป็นกาชาที่พอสมควรอะ อันนี้ก็เหมือนจะสุ่มไปแล้วหลายรอบคืออยากได้ผมอันนี้แต่ก็ไม่ได้อะไรอย่างนี้ นะคะ ไหนอันไหนมีอันไหนน่าสุ่มบ้างเนี่ย รู้สึกจะไม่มีแล้วเนอะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ยังไงต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะคะใครเจอปัญหาแบบนี้เหมือนกันนะคะเอ๊ะมีอะไรมาใหม่อีกแล้วเนี่ย แบบนะคะ เมื่อกี้มีอะไรมาใหม่แน่ๆ หรือว่าเราคิดไปเองน่าจะคิดไปเองนะคะโอเคสำหรับวันนี้ยังไงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่นะตุ๊บุ